สวัสดีจ้า มากินข้าว อุ้ย <laughs> ข้าวกะลาบ มาพี่น้องมา บักสมอ คือเก่าละจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อ
อู้ ข้าวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ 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 ลาบตับ ปาด ข้าวฮ้อนคัก
ผักหลายค่ะ
อู้ ฮ้อนคัก มา พุ้นนะ ผัก
ฮ้อนๆ
ฮ้อนเนาะ คุยกับลาบพี่น้อง ลาบงัว
มันสิกินผักได้ดีจิ
เอากระถิน ยอดกระถินอ่อน เนื้อบาปแซ่บเลย จอดรถเก็บเอาข้างทาง บ้า ข้าวฮ้อนสาใจคัก จะเฝ้ากัดบ่พริก
ว่าข้าวฮ้อนๆ อยู่
ตับ เนี่ยตับ รวดๆ นะ กินลาบนี่รวดๆ จ้ะ
กินกับอันนั้นเนาะนี่เนาะ เนี่ย อันนี้หยังอะ หอยนางรม
เตี้ย แม่นบ่
เนี่ยปลากระถินไหม
เออ แม่น อ้วนรั่วอยู่ เต็มข้างทาง พู้นน่ะ
เห็นเศรษฐีเก็บผักกฐินบ่เนาะ เพิ่นเก็บไปกินกับลาบคือกัน เพิ่นก็ยังกินง่ายๆ
โอ้ย คนรวยหรือเขาบ่นั่นหรอก ผักข้างทางเขาก็เก็บเอา เขาคิดอยากเนาะ
เราหักเอา หักเอาโลด
แซ่บ อยากกินผักจัง ผักหลายโพด ข้อยแฮงบ่มักผักอยู่ ซื้อลาบมา 60 บาทได้หนิแม่เนาะ ยายเห็นกับตา ลาบตับ บ่มีตับข้อยบ่ซื้อ บ่คือจั่งไผเด้อข้อย ข้อยเครียดให้เมียข้อย ข้อยย่างมาจากตลาด เชื่อบ่ เมียข้อยโทรหา ย่างลักหนีมาเลย
เฒ่าแล้วยังบ่เจียมสังขาร
นกไม่กินข้าว ไปย่างหนีมาเลยเด้อข้อย นักเลงเนาะ
จังหยัง
จังนก
จังฟ้าบ่
เมียข้อยขี่รถหา บ่เห็น โทรศัพท์บ่รับ ย่าง
บ่ ข้อยว่าสิถามว่า ข้อยถ่าอยู่บ้านเด้อ ข้อยว่าสิว่าซี้นะ
ย่างมาเลยตลาด เขาเจ้าถามว่า คือได้ย่าง ออกกำลังกายเหรอ ย่างออกกำลังกายเหรอ
น้ำมาแล้วพ่อ
แซ่บ
อุ้ยขอโทษจ้ะพี่น้องจ๋า
ต้องเรียกกระตดนะพี่น้อง
คือบ่เคยตดในผ้าขาวเด้อ
ต้องเรียกกระตด
บ่เคยตดในผ้าขาว
ตด
ตอนไหน
ตดแล้วไปตัดออก
เอ้ยเว้าบาปข่อยเนาะ ขายหน้าเมียคัก
<coughs> ต้องเรียกกระตด
เจ้า
<coughs> ยามนอนเนื้อ
ยามนอนตดอยู่
ตดแล้วคนอื่นดมนี่เนี่ยด่าให้เลย แม่ตดเลย ครับ
เปิดหน้าบ้านก่อนเด้อเฮ้ย อยู่หน้าบ้านเด้อ เจ้าเอาผักใส่นี่ข่อยนี่เด้อ
ครับ เพิ่นไปตากปลา ตากปลาตากเนื้อ เจ้าหน่อยสิไปเอาปลาร้า ตัวปลาแดก ตัวหม้อ ชิมเป็นแบบนึกเกิด ครับ มื้อใดยากก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ซื้อเอา ซื้อลาบ ซื้อก้อยก็แล้วก็แล้ว บ่ค่อยอิ่ม อิ่มคือจั่งแพรว่าเอี่ยมล่ะ กำลังสิเอาเข้าปาก คำข้าวยำบ่ทันหมด ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อิ่ม